ผู้มีบุญทุกคน
ท่านทานบดีผู้มีบุญทั้งหลาย โยมท่านหนึ่ง บริษัทเบนซ์อมรรัชดา ปรารภว่าในสมัยที่ชีวิตของเราเริ่มต้นชีวิตของเขาเริ่มต้นใหม่ๆเจ็บป่วยในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ไม่รู้จะไปรักษาที่ไหนไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหน อาศัย หมออาศัยยาของโรงพยาบาลเทียนฟ้าเทียนหัว หลังจากหายจากโรคแล้วสำนึก นึกถึงโรงพยาบาลเทียนหัวเทียนฟ้าเสมอเสมอ ชีวิตประสบความสำเร็จแล้ว ก็ ทุกปี ต้องมาบริจาคเงิน ที่เจ้าแม่กวนอิม และให้กับ มูลนิธิของโรงพยาบาลเทียนฟ้าเสมอเสมอทุกเดือนไม่เคยขาด ถามว่าเป็นเพราะอะไร เป็นเพราะว่าเคยลำบากเคยทุกข์ยาก เพราะฉะนั้นการบริหารโรงพยาบาลก็มีส่วนจำเป็น คุณจินตนาการุณานนท์ เป็นเลขานุการ มูลนิธิ เทียนฟ้าโรงพยาบาลเทียนฟ้าคณะกรรมการโรงพยาบาลเทียนฟ้า เทียนฟ้ามีเจ้าหน้าที่เยอะแยะเลย ต้องมีเลขานุการจัดสรรเป็น ใครที่เป็นนายกสมาคม ใครที่เป็นรองนายกสมาคมใครที่เป็นผู้จัดการใครที่เป็นไหระยิกต้องอาศัยคุณจินตนากรุณานนท์ช่วยอนุเคราะห์เกื้อกูล บอกแนะนำดังกล่าวแล้วและจัดสรรทุกอย่างให้ดีที่สุด นอกจากนี้แหละ ยังช่วยบริหารดูแลโรงพยาบาลเทียนฟ้า ให้ มีกิจกรรมกิจการเกี่ยวกับการรักษา พยาบาลที่ดีที่สุดคนเจ็บคนป่วยคนทุกข์คนยาก ไม่มีทางไปแล้วก็มาอยู่ที่โรงพยาบาลเทียนฟ้า โรงพยาบาลเทียนฟ้าเป็นมูลนิธิดูแลคนเจ็บคนป่วยดังกล่าวนอกจากนี้มีพยาบาล ระเบียบสูงแข็งช่วยดูแล คนที่มาอยู่ที่ ดูแลนะเป็น ห้องคนป่วย ห้องสุภาพสตรีห้องสุภาพบุรุษดังกล่าว อยู่เป็นระยะเวลายาวนาน เขาบางคนนั้นโอ้ทุกข์ยาก บางคนไม่มีพ่อไม่มีแม่ไม่มีคน ต้องอยู่ในความดูแลของหมอ ต้องดูในความดูแลของพยาบาล มีหมอคอยตรวจมีหมอคอยดูแลมีพยาบาลคอยเช็ดตัว คอยบรรเทาความสะอาดดังกล่าวแล้วทั้งหมดทั้งมวลนี้ต้องอาศัยความรักในอาชีพพยาบาล ยิ่งนัก นอกจากนี้แล้ว ต้องอาศัยในความเมตตา พยาธิธัมโมหิพยาธิงนะดีโต เรามีความเจ็บป่วยธรรมดา ไม่หนีความเจ็บป่วยไปได้ชราธัมโมหิชรังอนะตีโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาหนีไม่พ้นความแก่ไปได้ โรงพยาบาลเทียนฟ้า มูลนิธิ ได้ดูแลผู้คนจำนวนมากมายกายกองจากรุ่นสู่รุ่นจากรุ่นสู่รุ่นจากรุ่นสู่จนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ ขอบุญที่ท่านทั้งหลายได้มีโอกาส ช่วยเหลือโรงพยาบาลเทียนฟ้า ให้คนเจ็บคนป่วย ได้ไม่ทุกข์ทรมานต่อไป และขออานุภาพบุญ ที่คุณจินตนากรุณานนท์ คุณระเบียบสูงแข็ง ผู้บริหารของโรงพยาบาล และพยาบาลของโรงพยาบาล ช่วยดูแลคนเจ็บคนป่วยและร่วมบุญกับโครงการอู่ข้าวอู่น้ำอิ่มท้องอิ่มใจปลอดภัยโควิดดังกล่าว ขอให้โรงพยาบาลเทียนฟ้า นั่นก็คือว่า มีคนมาช่วยอุปถัมภ์ค้ำจุน ดูแลคนเจ็บคนป่วยไม่ให้ทุกข์ทรมาน คนเหล่านี้ ถือว่ามีบุญเป็นอย่างยิ่ง ขอทุกคนที่ช่วยเหลือโรงพยาบาลทำงานให้โรงพยาบาลจงมีความสุขกายสุขใจปลื้มในวิชาชีพพยาบาล ปลื้มในความเป็นผู้บริหารโรงพยาบาลสิทธิมัตถุสิทธิมัตถุสิทธิมัตถุอิทังพลังเอตัสมิงรัตนมิงสัมปทานเจตโสขอสิ่งที่หวังขอสิ่งที่ต้องการขอสิ่งที่ปรารถนาจงสำเร็จโดยฉับพลันทันทีทันใดด้วยเถิด